โอ้ยเนาะ ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ อิหยังหลายๆ อย่างมันก็เปลี่ยนไป ก่อนเฮาสิเข้าโรงเรียนนี่ เฮาก็ต้องล้างหมอกล้างมือ วัดอุณหภูมิ แล้วๆ เขาก็เอาหยังมาปั๊มแขนเฮาก็บ่ฮู้ ใส่เบิ่งแขนเฮาดูดิ เฮ็ดจั่งใดมันสิเหลียวเห็นล่ะบาด พอกลับบ้านไป บ่อาบน้ำก็บ่ได้อีก เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่อาบน้ำนะ หน้ากากนี่ เฮาก็ต้องใส่ตลอดเวลา คันบ่ใส่ หมู่ก็สิซังเฮา ยิ่งถ้าเฮาบ่ใส่ มันก็สิเป็นการแพร่เชื้อโรค แต่ถ้าเฮาใส่ มันก็สิเป็นการป้องกันเชื้อโรคได้ถึง 98.5% เลยเด้เพื่อน อัน social distance distancing จักสิซิ่งไปไส เว้นระยะห่างทางสังคมว่าซั่น นั่งเรียนซื่อๆ ก็ปานนั่งสอบ โต๊ะเดียวห่างกัน 2 เมตรพะนะ เฮายังสายตาสั้นอยู่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิลอกงานหมู่ได้ โอ้ย เซ็งอีหลีเพื่อน เซ็ง เซ็ง เซ็งอีหลี ห้องใดคนหลายๆ นี่ เฮาก็ต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม มื้อใดวันหยุด เฮาก็ต้องเรียนออนไลน์ คอมพิวเตอร์เนี่ย จากที่เฮาเอาไว้เบิ่งหนัง เฮาก็ต้องเอามาเรียนออนไลน์ แต่ข้อดีคือหยังฮู้บ่ เฮาได้มีโอกาสฮู้จักกับโปรแกรมใหม่ๆ เฮาสิใช้โปรแกรมพวกนี้ล่ะ พาแม่เฮาฝึกขายของออนไลน์ เพื่อที่สิมีเงินเข้าบ้านเพิ่มเติมแหน่จักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ขายของบ่ดีเลยจักมื้อ มื้อใดมื้อใดก็ขายบ่ดี และต่อให้เบิดโควิดลงไป เฮาก็สิก้าวสู่วิถี New Normal ไปแล้ว จั่งใดซะ การใส่หน้ากากกับการล้างมือดูๆ นี่ ก็คงเป็นวิถีชีวิตที่พวกเฮาจะต้องเฮ็ดตาม แต่ข้อดีที่ตามมาก็คือ เฮามีความปลอดภัยจากโรคต่างๆ หลายขึ้น ใสสิมลพิษจากฝุ่นละอองอีก นี่ละ บนเหตุการณ์ที่เลวร้ายมันก็มีข้อดีอยู่เด้ เห็นบ่ โตคิดว่าจั่งใดเพื่อน เฮ้ย เพื่อน โตได้ยินเฮาบ่นี่
อะไรอ่ะ
เอ้า เฮาเว้ามาทั้งเบิดนี่ โตบ่ได้ยินเฮาเลยบ่ โอ้ย โควิดเอ้ย โควิด โอ้ย เซ็งเลย เซ็ง เซ็ง เซ็ง